คุยกับซุปเปอร์บอนเกียรติฉัตรชัยนะครับ นี่คือยอดมวยกำลังถอดกระจับให้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปพูดคุยซุปเปอร์บอนวันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ชนะน็อกครับ
โอ้ยชนะน็อกยังไงน็อกยังไง
เข่าครับ
โอ้ยเข่าเข่าแผงฤทธิ์นะวันนี้นะแรกๆเป็นไงบ้างตกใจบ้างไหม
ก็อาวุธเขาก็หนักก็ตกใจอยู่ครับ
มีอาวุธอะไรบ้างที่เราตกใจตอนแรกๆหมัดใช่ไหม
เตะขาครับหมัดไม่ตกใจครับ
อ๋อเตะขาเหรอตอนแรกๆนี่แกว่งไหม
แกร่งครับ
แกว่งแต่พอจับจุดได้เนี่ย
ก็
วิชาวิชาเอกเลยเนาะใช่ไหมท้องคอตีเข่า ยกสามใช่ไหม
ครับ
ชนะกี่ครั้งแล้วนี่
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สามครับ
ไปที่สามที่เราชนะต่อเนื่องมาใช่ไหม
ไฟต์ชนะติด
ชนะติดต่อกันเลยโอ้โห
ครับ
โดนอะไรบ้างเมื่อกี้โดนขากับโดนท้องเนาะที่สะดุ้งเนาะ
มีแค่ลูกแค่ขาครับ
แค่ขาอย่างเดียวนะ
แค่ขาท้องท้อง
ก็ย้ำย้ำแค้นครั้งที่สองอะนะเคยชนะมา
ท้องท้องท้องไงรู้โอ้โห จับยังแข็งปังเลย เออ
น้ำหนักดีสุดเท่าไหร่ครับตอนก่อน
ห้าสิบห้า
ประมาณกี่ปอนด์
อะไรครับ
กี่ปอนด์
กี่ปอนด์ดีสุดตอนนี้ที่ชกได้ ชอบชกพิกัดไหนมาก
คิดคิดคิดเป็นปอนด์นี่กี่ปอนด์
ร้อยสามร้อยสี่ครับ
เฮ้ย
ร้อยสามร้อยสี่เหรอ
ร้อยสามร้อยสี่อันนี้มันร้อยสิบอันนี้ไปปล่อยขึ้นมา
แต่แต่ตอนนี้ร้อยสามไม่ได้ครับ
ฮะ
ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดนะ
อันนี้นี่ถ้าเกิดชกจริงๆเนี่ยพิกัดเท่าไหร่ที่เราชกได้ดี นี่นี่พูดด้วยพูดด้วย
ร้อยสิบเนี่ย
ลงไปอีก
ฮะ
ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสามก็ตาย
ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดใช่ไหม
ตายดิรถหอม
ร้อยสามเลยไหม
ไม่ได้ครับ
ร้อยสามไม่ได้เป็นร้อยสิบร้อยเอ็ดนะ
ฟลายเวทเลยอ่ะ
เออเอาพี่พี่พี่หลงพอดีครับมาขอขอขอนิดนึงขอนิดนึง
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยว
นี่คือหัวหน้าค่ายเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกียรติชัยนะครับ พี่บุญดม
ครับ
พี่
อุ้ยขอโทษพี่ออส
ตกลงเอ้ยอะไรตกลงตกลงพี่กัดที่ชกดีที่สุดร้อยเท่าไหร่
ใจเย็นพี่ออสใจเย็น
ก็ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดนะครับ
อ๋อ
ครับเพราะว่าต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ครับวันนี้
เด็กกำลังโตอะฮะ
เห็น เห็นน้องบอกร้อยสามนี่คือตอนนั้น
โอ้ยร้อยร้อยสามในอดีตแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
อ๋อในอดีตนะ อ๋อพูดถึงอดีต
ใน ในอดีตเมื่อเมื่อต้นปีได้อยู่
ครับผม ตอนนี้ค่อนข้างที่จะฟอร์มสดเหลือหลาย
ครับก็ก็พยายามครับ ก็ซ้อมต่อเนื่อง พอเสร็จไปก็ให้พักสามสี่วันแล้วเขาก็
ครับผม อ๋อ อ๋อแล้วมีรายการก็ขึ้นต่อเลย
ก็ก็ไม่ฮะซ้อมรอรายการอยู่เลย
ซ้อมรายการเลย โอ
ครับซ้อมคื
ก็
้
อไม่ต้อง
พอพักพักเสร็จก็มาซ้อมต่อ
เลอ
พักเสร็จก็เริ่มเริ่มซ้อมเลยเตรียมความพร้อม
โอ้โห นี่ตกลง ตกลงเราหย่านมไม่ยัง <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วอายุอายุ
สิบหกครับ
สิบหกปีเอง โอ้อยู่เรียนชั้นไหน
มสาม
มมสามนะอ่าอ่าตั้งใจเรียนด้วยนะเรียนควบคู่กันไปด้วยพี่โด่งมองอนาคตน้องไงครับ
ครับ ก็มองอนาคตก็อยากให้เป็นยอดมวยอะเนาะตามตามรอยรุ่นพี่บุญหลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ โอ้ยบุญหลงบุญหลงชอบวันนี้ด้วย
ชาววันนี้ด้วย
อันนั้นใช้บอลบอลลูอันนี้เข่าอะไร
เออ
เข่านิวเคลียร์
เข้านิวเคลียร์ไปเลย
เขาลุ่มเขาลุ่มน้ำปิง
เข่า เออเข่ารูปน้ำปิงนะ
อ๋อลุ่มแม่น้ำปิงนะ
นะครับ
เข่า
ครับ
เขาลุ่ม
เมืองกำแพงนะ
ปิงยมน่านส่วนนู้นนะครับผม
เอาละครับผมเอ้าแล้วนี่ฝากไปมาติดตามค่ายหน่อยครับผม
ครับครับ ครับก็ฝากแฟนมวยนะครับ ติดตามอ่าผลงานค่ายมวยเกียรติชัยอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ
เอาล่ะครับผม เอ้าบอกบอกบอกฝากแฟนมวยหน่อยเอา
เอาสักหน่อยครับเราฝากคุณ FC หน่อยครับผมแฟนมวย
ขอพี่น้องติดตามด้วยครับจะทำผลงานให้ดีกว่าเดิมครับ
อ่า อ่า เป็นยอดมวยไหม
จะเป็นให้ได้ครับ
เอาเป็นให้ได้นะเอาขอให้เป็นให้ได้นะ
โอเคนะครับนี่ก็เป็นการ